สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ว่าตอนนี้เขามีอาการเป็นแบบไหน แล้วเขามีข้อความอะไรมาบอกคุณนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ฟังเล่นๆไว้เป็นสตอรี่นะคะ มาดูกันเลยค่ะไพ่ใบแรกห้าถ้วย รู้สึกเศร้าเสียใจที่ผ่านมายังลืมไม่ได้เลยแม่หมอขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ เด่นๆเลยก็มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร มีทุกธาตุเลยนะคะธาตุธาตุลมมิถุนตุลกุม แต่แม่หมอเปิดไพ่ให้ครบก่อน ในเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะคะ ในเรื่องที่ผ่านมา เขายังหาคำตอบไม่ได้เลย ยังทำอะไรไม่ได้ ยังลืมไม่ได้เลย กับเรื่องที่ที่ผ่านมา มันทำให้เขาเศร้าแล้วก็ทุกข์แล้วก็เสียใจมาก เห็นไหมคะ เหนื่อยอ่ะ พยายามกักขังตัวเองไว้อยู่ เหนื่อยแล้ว บางครั้งเขาท้อ อ่อน อ่อนล้า ไม่มีกำลังใจ เขาบอก เออ แต่ยังไงซะ เขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะ ราชินีถือเหรียญคือคือ ยังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงอยู่ ก็อยากเข้ามา อยากมาให้ อยากมา support บางสิ่งบางอย่าง อยากมาเปย์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ยังหาทางออกไม่เจอ แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ต่างก็รู้สึกเศร้าเสียใจ แล้วคนคนนี้เขาก็หาทางออกไม่เจอ พันธนาการตัวเองไว้กับเรื่องของคุณอยู่เลย ยังหาทางออกไม่ได้ อึดอัดกดดันนะคะ เนี่ย ไม่รู้จะจะเอายังไง แต่ยังไงซะยังมั่นคงกับคุณอยู่นะ แล้วเขามีอะไรฝากมาบอกคะ เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ เขาอยากให้คุณอยู่กับเขาไปนานๆ อย่าเพิ่งไปไหน อยากให้อยู่ด้วย อยากให้อยู่ด้วยไหม เขาถามคุณนะคะ อยากให้เขาอยู่ด้วยไหม เขาบอกว่าคุณอะอ่อยเก่ง เออ อ่อยเก่งมาก เขาบอก อืม การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมากเลยนะ เห็นไหมคะ อยากเจอ อยากได้พบ อยากได้เจอคุณ อืม เขามองว่าคุณน่ะคือรักแท้ของเขา เออ แล้วมาดูไพ่ชุดนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการเวลาจากคุณ เวลาที่ควรจะเป็นของเขา คุณเอาไปให้ใครหมด เขาต้องการเวลานั้นนะคะ หนึ่งถ้วย อยากมอบความรักความรู้สึกดีๆ อยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ ใบที่สาม เขามอง เขาถามว่าคุณอะเห็นเขาเป็นแบบไหน มองเขาในเวไหน เขาอยากรู้ เขาบอกว่าใช่ฉันคิดแบบนั้นจริงๆคิดแบบไหนอ่า ฉันรักคุณจริงๆนะเขาบอกว่าเขารักคุณจริงๆเขาไม่ได้เสแสร้งนะ อืม ใบนี้เขาบอกว่าเขายังไม่มีคำตอบให้กับคุณ ทั้งหมด ถ้าคุณต้องการคำตอบจากเขาในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบให้แต่ยังไงเขาก็รอคุณนะคะเขารอคุณอยู่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดมา คุณพูดถูกนะคะอืม ฉันจากไปเพราะว่าคุณบอกให้ฉันไปเองเขาบอกเห็นไหมคะที่เขาไปอ่ะ เพราะคุณบอกให้เขาไป เขาก็เลยต้องไป ใบสุดท้ายคุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกอืม หมายก็หมายความว่าคุณไม่ได้เจอแค่ คุณไม่ได้เจอแค่เขาคนเดียวคุณยังต้องเจอ ผู้คนอีกเยอะแยะมากมายเลย อืมนี่แหละคือความในใจของเขาและเขาก็ฝากมาบอกคุณแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็อยากให้พูดคุยกันดีๆนะคะถ้าไม่ไหวมันไม่ใช่ไปต่อไม่เป็นแล้ว ก็จบก็บอกกันตรงๆนะคะแต่ถ้ายังรู้สึกรักกันอยู่ก็ พูดกันดีๆพยายามให้โอกาสให้อภัย ความรักสวยงามเสมอ อภัยเข้าใจดีที่สุดละค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ